ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปพระเครื่องครับนดึงชินผงนะครับ วันนี้นะครับมาชมพระใหม่ๆกันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับก็ เต็มทีเดียวนะครับ ก็ นี่ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ลืมนะครับลืม กล้อง 600x นะครับลืมนะครับไม่ได้เอามาด้วยนะครับ มันจะให้ดูเนื้อในเลยนะครับเนื้อในนี่สวยจริงๆนะครับ นะครับเป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่ครับ มีเม็ดดำครับ อยากขอดูสักพักนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงให้เห็นนะครับตรงนี้นะครับ ต้องจับกล้องนะครับถึงจะเห็นนะครับ เป็นผ้าใหม่ที่เนื้อสวยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ สวยทีเดียวนะครับตรงนี้นะครับ ซูมได้แค่นี้นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เกรดใหญ่นะครับเกรดคนเกรดใหญ่นะครับ สวยนะครับ ซอกรักแร้ลึกนะครับ จุดดำนะครับ เยอะนะครับตรงนี้นะครับเต็มองค์เลยทีเดียวนะครับ จะเป็นเนื้อของ ร้อยปีนะครับร้อยปีหรือ09ของบางพรมหรือว่า วัดระฆังร้อยปีนะครับปี15ก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ สวยทีเดียวนะครับตรงนี้ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่นะครับ ซูมได้เท่านี้นะครับก็ขออภัย เพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเนื่องจาก ไม่ค่อยชัดนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องปิด ท้ายด้วยคลิปนี้นะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับเดี๋ยวต้อง ไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับเรากลับมาทำใหม่นะครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ